สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กก็พามาโรงแรมมาเที่ยวนะคะ ที่โรงแรม Pinnacle Resort and Spa ที่พัทยาค่ะ เป็นโรงแรมที่ชาวต่างชาตินะคะ กดไลค์เป็นอันดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นโรงแรมที่เหมาะสำหรับครอบครัวนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กก็เลยพาน้องเท็ดดี้มาเล่นน้ำมันจะมีเป็นแบบ เหมือนคลองอะค่ะพี่ตุ๊กขอเรียกว่าคลองแล้วกันเนาะ
แม่คะแม่คะ
ยาวไปแล้วก็ว่ายนะคะ แล้วก็จะมีห้องพักเป็นแบบว่าคล้ายๆ
แม่คะบอกว่า
เป็นกระท่อมเล็กๆนะคะ
แม่คะบอกเฮดดี้หนูนี่
น้องเท็ดดี้ก็อยู่ตรงนั้นเองนะคะ แล้วก็เป็นกระท่อมเล็กๆนะคะ เป็นแบบว่าเป็นบ้านเล็กๆอะค่ะ เปิดมาก็จะเจอคลองเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็ทำเป็นบรรยากาศที่เป็นแบบ ออกแนวรีสอร์ทบาติกนิดนึงเพื่อดึงดูดใจชาวต่างชาตินะคะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กกับครอบครัวจะเดินทางไปที่ซิลเวอร์เลคค่ะ
แม่บอกตาเช้าหาที่
เพื่อที่จะพาน้องเท็ดดี้แล้วก็ครอบครัวไปเที่ยวกันที่ทะเลสาบสีเงิน เป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะคะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กก็ว่ายน้ำแล้วสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ตุ๊กก็พามาเที่ยวทริปพัทยาค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ก็เลยพาลูกชายน้องเท็ดดี้มาเที่ยวหลังจากที่แบบดูแลแบรี่เยอะเนาะก็เลยไม่ได้ดูแลเท็ดดี้เท่าไหร่ก็เลยพาเขามาเที่ยวค่ะ หลังจากตักทรายที่ทะเลพัทยาหาดพัทยาเสร็จแล้วก็เลยพามาที่ซิลเวอร์เลคเนาะซิลเวอร์เลคก็เป็นอะไรที่ทุกคนก็ถ้ามีครอบครัวก็คงจะอยากมา เพราะว่ามันจะมีกิจกรรมเยอะในสถานที่ซิลเวอร์เลคพัทยาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น มีพื้นที่มีจุดถ่ายรูปอะไรมากมายเลยนะคะ มีกังหันลม แล้วก็มีเหมือนว่าเป็นไร่องุ่นด้วยค่ะ แล้วก็ อากาศที่นี่นะ ถึงตอนมามันจะแบบเป็นมืดครึ้มนะ แต่พอมาแล้วอะค่ะ อากาศก็สดใสท้องฟ้าก็สดใสเลย แล้วก็ ถึงจะเป็นหน้าร้อนแต่ก็ไม่ได้ร้อนมากค่ะ วิวทิวทัศน์อะไรเนี่ยก็สวย เดี๋ยวพี่ตุ๊กจะพาเข้าไปชมข้างในนะคะสำหรับวันนี้ใครอยากชมมาตามพี่ตุ๊กมาเลยนะ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในซิลเวอร์เลคแล้วนะ ทำไมเขาถึงเรียกว่าซิลเวอร์เลครู้ปะเพราะว่ามันเป็นทะเลสาบสีเงินเนอะเวลาแดดมันตกกระทบเงี้ย มันจะกลายเป็นสีเงินที่แบบสวยงามมาก เขาก็เลยเป็นที่มาของที่นี่นะคะ แล้วก็ในนี้ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นแบบว่าคล้ายๆเป็นกังหันลมอะค่ะ แล้วก็เป็นทุ่งดอกไม้นะคะ ซึ่งสวยงามมาก ใครๆที่แบบมีลูกมีหลานอะไรเงี้ยค่ะ ก็พามาเที่ยวได้ หรือว่าเป็นคู่รักก็สามารถพามาได้นะคะ เขาก็จะแบบมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย อันนี้พี่ตุ๊กซื้อตั๋วเข้ามาแต่เดินเข้ามาเขาก็ไม่ได้คิดสตังค์นะคะ แต่ว่าพี่ตุ๊กซื้อตั๋ว นั่งรถเข้ามาเขาก็คิดคนละ100 บาท เด็กไม่คิดแล้วก็ใน100 บาทเนี่ยเขาให้น้ำองุ่นนะคะ จากไร่องุ่นนะคะ ให้ชิมฟรี1แก้วด้วย แต่ต้องเก็บใบไว้ด้วยค่ะเทดดี้บ๊ายบายหน่อยเรา
เราก็จะทำการปั๊มนะครับมาทำการ press นะครับด้วยเครื่องตัวนี้นะครับหรือว่าทำการแยกกากองุ่นแล้วก็น้ำองุ่นออกให้เรานะครับ กากองุ่นและเม็ดก็จะอยู่ด้านบน น้ำองุ่นก็จะอยู่ด้านล่าง เราก็จะทำการดูดน้ำองุ่นนะครับ มาต้มที่ห้องนี้อีกทีหนึ่งนะครับ
โอเค นี่ไม่ใช่แบบมะเขือพวงที่ตำน้ำพริกกะปินะคะ แต่เป็นองุ่นที่ยังไม่สุกเนาะเขาบอกว่าการที่ให้องุ่นดกเนี่ยคือต้องตัดไอใบเนี่ยมันออกให้หมดก่อนนะคะ มันถึงจะออกเป็นผลออกมาได้เนาะเทดดี้แล้วเขาก็มี พอเสร็จอะเขาจะให้น้ำเนี่ยขวดนึงแต่ต้องเอาใบเสร็จไปแลกมาพี่ตุ๊กก็ไปแลกมาแล้วนะคะเท็ดดี้น้ำองุ่นอร่อยไหมครับ พูดให้
อร่อย
อร่อยเป็นไงรสชาติเปรี้ยวไหม เป็นไงรสชาติเป็นไง
รสแซ่บ
รสชาติเป็นไงแซ่บ
อร่อยมาก
โอเคมันอร่อยมากๆนะคะ confirm ค่ะโอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในมหัศจรรย์ของพี่ตุ๊กตานะคะ
แม่ครับแม่ครับ ถ้าจะไม่ได้เลยมันหัวโป๊ะ
โอเคค่ะเพราะว่ามันจะหล่นมาใส่หัวเรา มันใหญ่มากเลยเนาะอะไรเงี้ยอันนี้เป็นพืชผักสวนครัวที่ทางซิลเวอร์เลคเนาะเขาปลูกไว้แล้วก็เป็นอุโมงค์ผักเรียกว่าอุโมงค์ผักนะคะใครที่หิวหรือว่าเอาน้ำพริกมาก็สามารถเด็ดแล้วก็กินได้เลยนะคะแต่ว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่คิดว่าเขาคงอินทรีย์ดูดิลูกมันใหญ่ๆๆอย่างนี้ทุกคนก็คงชอบอ่ะเนาะโอเคนะหนึ่งในความมหัศจรรย์ของซิลเวอร์เลค อะไรแบบเนี้ยแตงกวาฟักแฟงยักษ์แล้วก็มีนี่ด้วยน้ำเต้าไม่ใช่น้ำเต้าปูปลานะน้ำเต้าเฉยๆโอเคนะคะขอให้มีความสุขสำหรับวันนี้นะคะวันนี้พามาเที่ยวแล้วนะคิดถึงนะอย่าลืมพี่ตุ๊กนะคะที่ใดมีรักที่นั่นมีตุ๊กนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอบคุณที่รับชมแล้วว่างๆพามาเที่ยวลูกๆหลานๆที่นี่ซิลเวอร์เลคทะเลสาบสีเงินนะคะบ๊ายบายค่ะเทดดี้บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
วิ่งแข่งกันไหม 1 2 3